ดิฉันเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะดิฉันขอ ร่วมอภิปราย สนับสนุนญัตติ เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญ พิจารณาศึกษาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ ท่านประธานคะ จากที่ เพื่อนสส ของพรรคเพื่อไทยนะคะ ท่านพันศิริกุลนาสิริท่านละวีเล็กอุทัยนายจักรวาลชัยวิรัตน์และก็ท่านนพพลเหลืองทองนาลาและนางสาวพิมพิชาชัยสุภกิจเจริญและก็เพื่อนสส ต่างพรรคอีกหลายท่านที่ได้นำเสนอยตินี้ดิฉันถือว่าเป็นยติที่สำคัญที่ทุกท่านที่ได้แสดง พูดถึงหลักการและเหตุผลไปแล้วนั้นนะคะดิฉันก็ขออนุญาต เสริมอภิปรายสนับสนุนต่อนะคะท่านประธานคะในเรื่อง ของการพัฒนาเศรษฐกิจนี้นะคะ เดียนได้อ่านยุทธศาสตร์ ของ BOI ในระยะ 5 ปีคือปี 2566 ถึง 2570 นะคะ ตามที่กำหนดยุทธศาสตร์ ไว้ให้มีการมุ่งส่งเสริมการลงทุนนะคะท่านประธานเพื่อปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทย ให้ก้าวไปสู่เศรษฐกิจใหม่นะคะ เขาเรียกว่า New Economy นะคะและก็ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์รวมถึง คำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมและสังคมเพื่อนำไปสู่การเติบโตอย่างทั่วถึงและยั่งยืนนี่เป็นยุทธศาสตร์ของ BOI ในการจะสนับสนุนในการลงทุนของ นักลงทุนนะคะ นี่ค่ะดิฉันคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญนะคะท่านประธานในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตอย่างทั่วถึงครอบคลุมทั่วประเทศไทยได้นะคะต้องอาศัยการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่เป้าหมายให้ถูกต้อง ดังนั้นการลงทุนจะต้องสอดคล้องนะคะกับศักยภาพ ในพื้นที่และก็สามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นะคะเพื่อกระจาย กิจกรรมด้านเศรษฐกิจให้ครอบคลุมถึง ทั่วประเทศได้นะคะ ซึ่งดิฉันก็เห็นด้วยนะคะที่ท่านสมาชิกทุกท่านเสนอเนี่ยอย่างระเบียงเศรษฐกิจ พิเศษภาคเหนือนะคะ เศรษฐกิจภาคเหนือเป็นการยกระดับพื้นที่ภาคเหนือท่านก็รู้จักดีนะคะพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย ให้เป็นพื้นที่ลงทุนด้านการพัฒนา ให้เป็นฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์หลักของประเทศนะคะและโดยเป็นแหล่งผลิตสินค้าและบริการต่อยอดจากฐานวัฒนธรรมล้านนาที่เป็นเอกลักษณ์เช่นหัตถกรรม ศิลปกรรมนะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนอีกมากมายค่ะเราสามารถผลักดันให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้นะคะหรือจะผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ฉบับลานนานะคะของลานนาร่วมกับการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่นำการผลักดันให้เกิดความนิยม นะคะให้เขาชื่นชอบสินค้าอันนั้น ได้รับการยอมรับในระดับสากลเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม นะคะขึ้นดังนั้นดิฉันเห็นว่าการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งจะมีจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดตากสุโขทัยเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์นะคะ เหมาะสมค่ะที่จะตั้งกลุ่มพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษของภาคเหนือตอนล่างนะคะท่านประธาน เองก็คงอยู่ในโซนพิษณุโลกนะคะเพราะฉะนั้นในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเป็นหัวใจสำคัญเลยล่ะค่ะถ้าสร้างได้นะคะฟื้นฟูขึ้นมาเศรษฐกิจพิเศษจะนำไปสู่การเจริญเติบโตในการพัฒนาประเทศได้อย่างทั่วถึงและก็ยั่งยืนแล้วก็ การส่งเสริมการลงทุนนี้เมื่อกี้ดิฉันย้ำแล้วนะคะต้องทำตามพื้นที่เป้าหมายให้ถูกต้องการลงทุนนั้นจะต้องสอดคล้องกับศักยภาพในพื้นที่และตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะเป็นการกระจายรายได้กระจายสินค้ากระจายเศรษฐกิจนะคะดังนั้นระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนือตอนล่างเนี่ย ดิฉันเห็นด้วยนะอย่างยิ่งด้วยเหตุผลว่าในพื้นที่ตรงนี้นะคะในด้านการลงทุนในการพัฒนาในพื้นที่ตรงในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีจุดตัด นะคะระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ กับระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกนะคะและ เส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ หลวงพระบางอินโดจีนบ่อลำไย นะคะ และก็เชื่อมโยงร่วมมือภายในประเทศและในประเทศกลุ่มอนุภาพลุ่มแม่น้ำโขงรวมถึงกลุ่ม บิมสเทคก็หมายถึงกลุ่มประเทศ บังกลาเทศภูฏานอินเดียพม่าเนปาลศรีลังกาและประเทศไทย ถ้าหากว่า เราเดินทางในถนนสายเอเชียนะคะในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก ทาตามสี่แยกนะคะถนนเอเชียเนี่ยจะมีป้ายบอกเลยนะคะว่าถนนเชื่อมป้ายบอกเลยเชื่อมโยงไปอินโดนีเซียมาลายูไปลาวนะคะเห็นได้ชัดเลยเป็นการเชื่อมโยง การคมนาคมเห็นได้ชัดนะคะประเทศเหล่านี้นะคะเป็นประเทศที่มีศักยภาพในด้านการลงทุนมีการคมนาคมสะดวกนะคะมีสะดวกสบายมีถนนหลายสายที่เชื่อมโยงไปในกลุ่ม อนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะดังนั้น การเชื่อมโยง เป็นการเชื่อมโยงให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในกลุ่มจังหวัดนะคะดิฉันเห็นด้วยที่จะต้องผลักดันให้กลุ่มจังหวัดเนี้ยนะคะเป็นกลุ่มพัฒนาการสร้างเศรษฐกิจ สร้างเศรษฐกิจและเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชื่อมโยงด้านการเกษตรเพิ่มมูลค่าการแปรรูปสิ่งแวดล้อมต่างๆมุ่งสู่การเชื่อมโยงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจในกลุ่มจังหวัดตอนเหนือจังหวัดภาคเหนือตอนล่างดังนั้นในระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกทาง ตะวันตกเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่า ในระเบียง นี้ที่เกิดขึ้นในจังหวัดภาคเหนือตอนล่างเนี่ยมีประโยชน์สูงสุดเพราะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในการลงทุนและการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนือก็จะดึงดูดการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศก่อให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเกิดการจ้างงานและก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะคะและยกระดับภาคเหนือเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสร้างสรรค์เห็นไหมคะการพัฒนาระเบียบเศรษฐกิจ ภาคเหนือเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมการลงทุนที่มีเป้าหมายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้ และอันดับที่3ที่สำคัญเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะให้ดีขึ้น ทั้งด้านการศึกษาสาธารณสุขสวัสดิการและสังคมซึ่งดิฉันก็เห็นยกตัวอย่างได้ว่าจากภาคอีสานของดิฉันก็มีนะคะ NEC ค่ะเชื่อมไปจนถึงอยู่ในกลุ่มจังหวัดหนองคายอุดรขอนแก่นนครราชสีมาเชื่อมไปจนถึง EEC จังหวัดชลบุรีระยองจังหวัดตราดดังนั้นญัตติที่เพื่อนสมาชิกได้นำเสนอมานะคะจากเหตุผลดิฉันได้กล่าวไว้แล้วนั้นดิฉันก็ขอสนับสนุนนะคะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเม็ดเงิน สู่กระเป๋าพี่น้องประชาชนนี่เป็นสิ่งที่ต้องการค่ะดังนั้นก็ขอสนับสนุนญัตตินี้ทุกญัตตินะคะเพื่อให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญได้ศึกษาค่ะขอบคุณค่ะ